สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศกันนะครับ นะครับมื้อนี้นะครับ สนามก็ยังซบเซาอยู่นะครับในห้อยในห่างนะครับผู้ชมกับนะครับพากันหยุดปีใหม่ยังบ่ได้สวงอยู่นะครับ ยังบ่ได้สวงอยู่นะครับ ตลาดก็มีงัวอยู่ประมาณ60-70 ตัวนะครับ60 ตัวนะครับ บางตานะครับ ประมาณเข่าประมาณ10% นะครับนี่นะครับ 15% นะครับ มันยางเลาะเหรียญเหมือนกันนะคือบ่ คือบ่ มื้อนี้
ใครบ่ซุมัน หมดแล้วจังหามาหาซื้อที่มันตายลง
เอา ข้างเพิ่นจ่ายเงินกันอยู่ครับเพิ่นจ่ายเงินกันนะซื้อขายกันครับในห้อยกับ นะครับในห้อยมันก็ซื้อขายเปลี่ยนมือกันดีนะครับในห้อยในห้าง นะครับ อย่างหล่อเบิ่งคือบ่นะครับ
มีแต่นั่งทั้งเทิงก็มีหนาเท่านี้แหละ
แม่แยกลูกสูง145บวก105ขายจักบาทนะครับผม
20,000ครับ
20,000มันครับ งัวใหญ่ๆแม่แยกลูกท้องว่าง งัวใหญ่ๆนะครับ เอา ลูกประมาณ2เนี่ยครับยังสดๆอยู่เนี่ยนะครับ ตื่นสนามนิดหน่อยนะ งัวเข่าสนามใหม่นะ ครับ ขายืนงามนะเครื่องดำๆนะครับ20,000มาถึงนะครับ มีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ เกือบแต่ลอยหายดอก ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับนมสีนมงามเหมือนกัน
ตอนมันเป็นราคา120,000นั่น
120,000
120,000เขาเจ้าของเขาซื้อมา60,000
60,000 แม่ลูก
120,000 บ่ขายนี่
นะครับสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดครับ มีเบอร์บ่ครับ
091
091
368
368
1970
1970นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับงัวใหญ่เลยนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับ แต่ลอยหายดอกย่อๆกัน มันหยอกกันแล้วมั้ง นะครับหยอกกัน นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศ นะครับพ่อ มีงัวนี่เบิ่งได้เนี่ยแม่ลูก นุ่มหน่อย
ได้เหรอ
บางนุ่มหน่อยมันลอย ดูขาหน่อยจังหน่อยนะครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับแม่ลูกลูกแม่ หัวรุ่นเจ้าบาท
ผมนั่นสาวสี่ ผมนี่สาวห้า
24,000นะครับแม่ลูก ครับเอา24เนาะครับ ครับ เครื่องดำๆครับ สูงประมาณ135บวกนะครับ หัวโล้นโล้นธรรมชาติโล้นทั้งแม่ทั้งลูกนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ ลูกประมาณ115บวก120นะครับ แม่135นะครับ 24,000ต่อได้รถใด คมนะครับ เอาประกันตำหนิพี่น้องดูสวงดีนะครับนมซีนะครับ ดูสวงดีนมซีนะครับหัวโล้นธรรมชาติ โล้นธรรมชาตินะ โล้นธรรมชาตินะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับถ้ายืนก็ขอแข้งขอขาก็นะครับ ยืนดีอยู่นะครับ เบิ่งนะครับถ้ายืนนะครับ
ลูกสามตัวครับ
ลูกตัวที่สองนะครับนี่ลูกสาวตัวที่สองนะครับ
อันนั้นลูกแรก
นมสดๆใหม่ๆนะครับ สาวสี่ต่อได้อีกอยู่นะครับ
ผมต่อได้อีกครับ
เอาอันนี้สาวห้านะครับอันนี้โคมนี่สาวห้าต่อได้อีก
ลูกแม่คือกัน
นะครับลูกแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกแรกเขาพันใดกันเนี่ยนะครับเขาพันใดกันอยู่นะครับแม่มุมนะครับแม่ออกดำนะครับ ลูก นะครับออก ลูกติดเล่มาก
แม่ครับ
ลูกติดเล่มากนะครับ ครับ สมเล่มากนะครับเอาไป ส่งดีเนี่ยนะครับ เอาไปผสมเอาสายเหนือนะครับ แม่ก็สูง 140อยู่นะครับ
ได้คือเก่าครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
085
085
545
545
5175
5175นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ งัวอยู่นามน นะครับ เบิ่งข้างๆครับแม่ดำ เครื่องดำอมนะครับ เครื่องดำอมนะครับ เบิ่งนะครับมือนี้ นะครับ ยาวเลยนะครับ140บวกนะ145นะครับ140บวก145มันยาวนะครับ นะครับ ปีใหม่ ค่อนข้างจะโล่งๆนิดหน่อยนะครับโล่งๆนิดหน่อย ครับแต่ว่างัวเนื้อก็ยังได้ขายดีอยู่นะครับงัวเนื้อขายดีเคือนะครับ สาวหน่อย สาวหน่อยสูง120นะครับ มีหอยมันไห่กันหมื่นนะครับ มีหอยมันไห่กันหมื่นนะครับ เอามีน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าหาคนขายบ่พอ <laughs> บ่มีคนขาย <laughs> นะครับ แม่แบบแม่ลูกลูกแม่ งัวเท่าโบด สูง130นี่เป็นตะลุ่นอยู่นะครับ เพราะว่ามีคนขายนะครับ งัวเนื้อไซนี่เนี่ย19,000 19,500นะครับ140นะครับอ้วนๆนะครับ งัวเนื้ออ้วนๆนะครับในห้างเนื้อมันก็ยังซื้อนะครับ19,000นะครับ แม่ลูก สูง150บวกนะครับ เปิดมา27ลูกผู้เด้อแม่ลูกลูกผู้นะครับ แม่ลูก16,500 16,500เนาะแม่ลูกลูกตัวเมีย นะครับ แม่เฒ่าโบดนะครับ สูงประมาณ135เนาะ16,000อันนี้16,000กัน 16,000อันนี้ก็16,000กันมัน อันนั้นก็แม่นมัน
บ่เนี่ย
อันนั้นสองโคม
ครับ16,500
16,500
ราคาเปิดห้อง
นะครับเท่า 130เครื่องดำๆ16,000อันนี้แม่นะครับ แม่นี่ได้ใหญ่นะครับ แม่นี่โคมนี่ได้สดนะครับ ได้สด ลูกประมาณ2ตัวนะครับ3ตัวนะ ประมาณนะครับบ่เกิน3นะครับ ลูกแม่อันนั้นลูกผู้นะครับลูกผู้ได้โครงสร้างนะครับ ลูกผู้ได้โครงสร้างนะอันนี้ลูกแม่ได้ นะครับได้อายุนะครับ อันนี้ลูกแม่ได้อายุนะครับ อันนี้140บวกนะครับ140บวกนะครับ ขาน้ำเลี้ยงกันนะครับ <coughs> ใส่เบอร์นะครับ
098
098
976
976
2367
2367สนใจโทรมาสอบถามดู เอางัวอยู่หน้ามนเท่าบดนะครับ เอา FC ทำหาหลายอยู่เท่าบด มีอีกโคมหนึ่งเรื่องหาเจ้าของพันพลอยนะ มีอีกโคมหนึ่ง โคมนี่ก็น่าสนใจนะครับหมื่นนะครับ ยังหาเจ้าของมันพออยู่นะครับ นะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ ซบเซาน้อยๆนะครับ ยังเงียบๆเหงาๆอยู่นะครับ นายฮ้อยก็ มาเล็มนะครับ มาเล็มนะครับ นายฮ้อยมาเล็มก็ พอได้เอานะครับ งัวเลี้ยงก็นะครับ ยืนเบิ่งหน้ากันนะ พอได้เล็ม พอได้เปลี่ยนมือกันนะครับ แต่ว่างัวเนื้อก็ยังขายนะครับ คือเก่านะครับ ขายดีคือเก่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้งัวเนื้ออยากอ่อนนะครับ งัวเนื้อก็ยังอ่อนอยู่นะครับ สูง 140 อ้วนๆนะครับ สูง 140 อ้วนๆก็ยังแบบนะครับ เต็ม 19,000 นะครับ นะครับ รอด 20,000 เนี่ยใส่ใหญ่นะครับ นะครับ อ่อนลงแฮงนะครับ มื้อนี้บรรยากาศก็พอสังเขปนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ แอดมินก็สิ พากลับบ้านแล้วล่ะนะครับ